คุณเชื่อในพลังพิเศษกันไหมครับ ในโลกใบนี้ก็มีสิ่งที่น่าค้นหามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับปริศนา และหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นขุมพลังของมนุษย์นี่แหละครับ และถ้าหากคุณเลือกพลังพิเศษมาได้หนึ่งอย่างนะครับ คุณอยากจะได้พลังของอะไรสำหรับผมก็น่าจะเป็นเรื่อง 18 บวกแน่นอนครับ ส่วนคนที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีพลังพิเศษที่เราแทบไม่น่าเชื่อ แต่กว่าที่เขาจะมีพลังพิเศษที่เหนือมนุษย์นั้นครับ พวกเขาต้องแลกกับความเจ็บปวดของตัวเองซะก่อน ไม่เจ็บไม่รวยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นวันนี้เราไปดูคนธรรมดาที่มีพลังพิเศษกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง แน่นอนครับว่าคนแรกของวันนี้ก็คือเจสันแพทเกตหลังจากที่หายไปเนิ่นนานนะครับ ในตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับพี่น้อง Come back Israel เริ่มแรกของวันนี้ก็คือเจสันแพทเกตนะครับ เขาคนนี้ก็เป็นคนธรรมดาปกติทั่วไปเรานี่แหละครับ ที่ไม่ได้มีความพิเศษความฉลาดอะไรไปมากกว่าคนธรรมดา ในสมัยเรียนก็สอบตกวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานซะด้วยซ้ำ ดังนั้นก็แทบไม่แตกต่างอะไรจากคนปกติทั่วไปเรานี่แหละครับ ชายธรรมดาอายุ 41 ปีที่ทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป ซึ่งเป็นร้านพ่อเขาเองนั่นแหละครับ เจสันก็ขายเฟอร์นิเจอร์ไปเรื่อยๆ ชิวๆไปวันๆนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตเขาก็พลิกผันให้กลายมาเป็นอัจฉริยะ เมื่อปี 2012 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ หลังจากที่เขาไปปาร์ตี้ที่ร้านคาราโอเกะแถวบ้าน จู่ๆเขาก็โดนชายแปลกหน้านะครับทำท่าทีเหมือนมาถามทางนะครับ แต่แล้วเขาก็โดนเสยเข้าไปที่ใบหน้า พร้อมกับขโมยกระเป๋าเงินไปเฉยๆเรียกง่ายๆว่าปล้นครับ นายเจสันโดนกระทืบซะจนสาหัสนะครับ จนต้องหามเข้าไปรักษาตัวที่ ICU ในโรงพยาบาล เพราะว่าสมองเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีเลือดออกที่ไต ภายหลังจากที่ได้รับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเสร็จสิ้นแล้วนั้น เขาก็ได้รับข่าวร้ายตามมาติดๆครับ เมื่อคุณพ่อสุดที่รักเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ในคืนวันที่เขาโดนกระทืบนั่นแหละครับ ซึ่งนับว่าเป็นข่าวร้ายสุดๆ ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นครับ เรื่องราวร้ายๆก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ พี่ชายสุดที่รักของนายเจสันก็ได้หายตัวออกจากบ้านไปอย่างลึกลับและปริศนาครับ ไม่ติดต่อกลับมาเลย ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นครับ นายเจสันก็ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บเจียนตาย พ่อสุดที่รักก็เสียชีวิตในวันเดียวกัน แถมพี่ชายก็หายตัวออกจากบ้านไปเฉยๆ ซึ่งนั่นทำให้เขากลายมาเป็นคนที่กลัวสถานที่คนเยอะๆครับ จนเกิดภาวะเครียดตามมา และทำให้เขามีอาการ PTSD หรือภาวะป่วยทางจิตจากอาการรุนแรงครับทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคดังกล่าวนะครับ ชอบปลีกวิเวกไปจากสังคม กลัวการเข้าสังคมไปเลยครับ แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ อาการบาดเจ็บที่สมองของเขาทำให้เจสันมองเห็นสิ่งรอบข้างนะครับ เป็นเม็ดพิกเซล รูปทรงเลขาคณิตต่างๆนานา และที่เรามองเห็นนะครับ เจสันมองเป็นเม็ดพิกเซล ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำที่ไหลมานะครับ มันก็เป็นเม็ดๆเลย การเคลื่อนที่ของรถยนต์ก็กลายมาเป็นรูปทรงเลขาคณิต ส่วนรูปวงกลมที่เราเห็นนั้นก็จะเป็นรูปกลมๆนะครับ ที่มันมีเหลี่ยมเยอะๆ ที่มันไม่กลมสนิทนะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เจสันไม่มีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับเขาก็เลยไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เห็นให้หมอฟังได้และไม่รู้เหมือนกันว่าทฤษฎีที่เห็นไปเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่วะ ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในเวลาต่อมาหลังจากที่เขากลับไปขายเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็วาดรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆก็มีนักฟิสิกส์เดินผ่านมาเห็นรูปที่เขาวาดออกมาครับแน่นอนครับว่านักฟิสิกส์คนนี้รู้ทันทีว่ามันคืออะไรก่อนที่เขาจะแนะนำให้เจสันไปเรียนทางด้านคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นนักทฤษฎีคณิตศาสตร์สุดท้ายนะครับเจสันก็ได้กลายมาเป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ครับงงไหมล่ะเพียงแค่เขาโดนกระทืบที่หัวหนักๆครับอยากอัจฉริยะไหมล่ะในปัจจุบันนี้เขาก็ได้ไปออกรายการเท็ดนะครับและยังเป็นศิลปินวาดภาพรูปทรงเลขาคณิตขาย ในที่นี้มีใครอยากจะอัจฉริยะแบบนี้บ้างไหมครับมาหาผมสิ คนต่อมาคือเดเร็กอามาโตนะครับจากเทรนเนอร์ส่วนตัวที่กลายมาเป็นนักเปียโนในตำนาน ในตอนที่อามาโตมีอายุได้39ปีนะครับเขามีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่มีความพิเศษอะไรเลยนะครับสอนเขาเล่นออกกำลังกายอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปในปี 2006 ที่ผ่านมานะครับในขณะที่อามาโตกำลังเล่นรักบี้กับเพื่อนๆสุดที่รักในสมัยมัธยมนะครับ เล่นรักบี้เพลินๆที่ริมสระจู่ๆเขาก็กระโดดรับลูกรักบี้กลางอากาศซึ่งนั่นทำให้เขาลื่นล้มนะครับกำลังจะล้มแล้วครับก็ล้มลงไปในสระน้ำก่อนที่จะเสียการทรงตัวหัวดิ่งลงน้ำไปนั่นเองครับหัวของอามาโตตกลงไปฟาดพื้นคอนกรีตเข้าอย่างจัง ซึ่งเขารู้สึกเหมือนหัวกำลังจะระเบิดออกมาเป็นเสียงๆนะครับตกดังตุบเลย ทันทีที่เขารู้ตัวก็รีบพุ่งขึ้นมาจากน้ำทันทีนะครับก่อนที่จะล้มสลบไปในอ้อมแขนเพื่อนสุดที่รักที่เล่นรักบี้ด้วยกัน ส่วนเพื่อนๆของอามาโตเห็นว่าเขายังคงมีสติดีทุกอย่างนะครับก็เลยอุ้มอามาโตเนี่ยแหละครับขึ้นรถกลับบ้านไปแทนที่จะพาเพื่อนไปหาหมอซะก่อน ตลอดระยะเวลาการเดินทางกลับบ้านนะครับอามาโตก็ยังคงเพ้อกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยนี่กูเป็นนักกีฬาเบสบอลนะเว้ยทำไมยังไม่พากูไปส่งสนามอีกล่ะเดี๋ยวกูต้องไปซ้อมอีกนะเว้ย ในไม่ช้าอามาโตก็กลับมาถึงบ้านแม่นะครับก่อนที่แม่เขาจะพาไปส่งที่โรงพยาบาลในขั้นตอนแรกในการตรวจสอบร่างกายไปนั้นครับหมอก็ยังตรวจไม่พบความผิดปกติของร่างกายใดๆทั้งสิ้น ก่อนที่หมอจะอนุญาตให้เขากลับบ้านไปนอนเป็นผักได้นะครับในระหว่างนั้นอามาโตก็เริ่มเพ้อแปลกๆขึ้นมาเพียบนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่2สัปดาห์เท่านั้นครับอามาโตก็เริ่มมีอาการแปลกๆตามมาเขาต้องสูญเสียการได้ยินมากกว่า 35% นะครับหูข้างขวาอาการปวดหัวเรื้อรังและมีความจำเสื่อมเล็กน้อยและในระหว่างที่อามาโตเดินทางกลับไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับเขาก็กำลังคุยเพลินๆนะครับอยู่ที่โซฟาจู่ๆก็เหลือบไปเห็นคีย์บอร์ดไฟฟ้าของบ้านเพื่อนนะครับก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมาเล่นมันซะงั้นทั้งๆที่เขาไม่มีความรู้ทางด้านดนตรีใดๆเลยนะครับซึ่งเขาก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ซึ่งนั่นทำให้อามาโตแสดงความสามารถพิเศษขึ้นมานะครับผ่านหูทั้งสองข้างของเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นอามาโตสามารถเล่นคีย์บอร์ดไฟฟ้าได้ครับทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนไม่เคยเรียนด้วยซ้ำแถมยังเล่นเป็นเพลงได้อีกต่างหากอามาโตสามารถเล่นคีย์บอร์ดไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีนะครับแถมยังสามารถแสดง skill ได้อย่างโดดเด่นอย่างเหนือชั้นซึ่งนั่นทำให้แม่ของอามาโตนะครับซื้อให้เขามาเล่นที่บ้าน เพราะถ้าเขาไม่ได้เล่นนะครับเขาก็จะมีอาการหงุดหงิดทำร้ายร่างกายของตัวเองคือนิ้วมันขยับไปเองนะครับ ด้วยการแสดงความสามารถมาอย่างนี้นะครับทำให้เขามีอาชีพใหม่เป็นครูสอนเปียโนกับเทรนเนอร์ถึงแม้ว่าเขาจะมีอาการปวดหัวบ่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาหยุดเล่นเปียโนไปได้ คนต่อมาครับออร์แลนโด เชเรล ในช่วงชีวิตวัยเด็กของออร์แลนโดนะครับเขาก็เหมือนกับเด็กน้อยปกติทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่พอเข้าสู่ช่วงวัย10 ขวบเท่านั้นแหละครับชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ในเช้าวันหนึ่งในขณะที่ออร์แลนโดกำลังเล่นกีฬากับเพื่อนๆนะครับและกีฬาที่ว่านี้ก็คือเบสบอลในขณะที่กำลังเล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆนะครับออร์แลนโดก็โดนลูกเบสบอลเนี่ยแหละครับพุ่งเข้าหัวเต็มๆเลย ลูกที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงกระแทกเข้าที่ขมับซ้ายเข้าอย่างจังนะครับซึ่งนั่นทำให้ออร์แลนโดหงายหลังลงไปกองที่พื้น ในเวลาเพียงไม่นานเท่านั้นครับเขาก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับโคตรเจ็บเลย และเมื่อกลับไปถึงบ้านนะครับเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในตอนเช้าเล่าเรื่องให้กับพ่อแม่ฟังนะครับเพราะว่าเขากลัวพ่อกับแม่เนี่ยแหละครับด่าเขาให้กับเรื่องที่เกิดขึ้นมาจนทำให้เขาถูกสั่งห้ามเลิกเล่นเบสบอลกับเพื่อนๆแน่นอนครับว่าเมื่อไม่ได้เล่าเรื่องราวให้กับพ่อแม่ฟังแล้วเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไปเล่าให้หมอฟังดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมากับเขาก็จำเป็นต้องนอนปวดหัวตลอดทั้งคืนครับบาดเจ็บสาหัสแหละโดยที่ไม่ได้บอกใครทั้งสิ้นนะครับว่าตัวเองบาดเจ็บเว้นแต่เพื่อนที่ออกไปเล่นด้วยกันนะครับเพราะว่ามันรู้ ในระยะเวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นครับอาการปวดหัวของออร์แลนโดนะครับก็หายไปเฉยๆเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลยก่อนที่เขาจะค้นพบความสามารถของตัวเองนะครับเขาค้นพบว่าตัวเขาเองสามารถบอกได้ทันทีว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เป็นวันอะไรตรงกับสัปดาห์ไหนของเดือน ซึ่งมันมีทีมงานถ่ายทำสารคดีเข้าไปลองของอยู่เหมือนกันนะครับแน่นอนครับว่าออร์แลนโดก็สามารถแสดง skill ให้กับทีมงานได้เห็นกันสดๆเลยและที่พิเศษไปกว่านั้นออร์แลนโดสามารถจดจำสภาพอากาศและสถานที่กิจกรรมที่เขาทำได้ในแต่ละวันได้อย่างแม่นยำครับเขาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นครับก็สามารถจดจำรายละเอียดได้แม่นยำสดๆแถมยังวาดภาพออกมาได้อย่างเป๊ะเวอร์ ส่วนคนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คืออลอนโซ เคมอนนะครับ ชายธรรมดาที่ประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากที่สูงหัวฟาดพื้นดังตุบซึ่งนั่นก็เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดาทั่วไปเหมือนที่เราตกเก้าอี้กันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าอลอนโซมีปัญหาการเรียนรู้ที่ค่อนข้างช้าแถมยังมี IQ เพียงแค่50ครับ แต่ในเวลาเดียวกันแล้วครับหลังจากที่เขาตกลงมาจากที่สูงแล้วนั้นครับเขาก็ได้พบกับความสามารถใหม่ขึ้นมาเขาพบว่าเขาสามารถแกะสลักรูปไม้เป็นรูปสัตว์ได้นะครับเหมือนกันอย่างกับแกะเลยครับเป๊ะๆเลยถึงแม้ว่าสัตว์ที่เห็นจะเป็นเพียงแค่รูปวาด2มิติเท่านั้นแต่อลอนโซสามารถถอดแบบออกมาเป็น3มิติได้ซึ่งแบบที่เขาถอดออกมาก็เป็นรูปร่างสัตว์เหมือนกันครับเหมือนจริงมาก ในตอนเด็กๆนั้นครับอลอนโซชอบปั้นดินน้ำมันสดๆนะครับแถมยังปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆนานามีเพียงแค่อลอนโซเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่เล่นดินน้ำมันภายในห้องเรียนและถ้าไม่มีดินน้ำมันนะครับเขาก็จะเดินเก็บดินข้างทางเอามาปั้นแทนซึ่งสัตว์แต่ละตัวที่เขาใช้เวลาในการปั้นไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับก็สามารถเสร็จสมบูรณ์แบบก็สามารถถอดแบบออกมาเป็นสัตว์ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังไม่สามารถผูกเชือกรองเท้าด้วยตัวเองได้อลอนโซในตอนเป็นผู้ใหญ่นะครับเขาก็เป็นคนสดใสร่าเริงเป็นอย่างมากเขามักจะสอนให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันตามแบบ ซึ่งเด็กๆก็ทำไม่ค่อยได้นะครับภายในชุมชนโดยไม่รับค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นคอยไปช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาให้กับลูกตัวเองนะครับนอกจากการปั้นดินน้ำมันและแกะสลักไม้แล้วอลอนโซก็ยังชื่นชอบกีฬายกน้ำหนักเหมือนกันและยังเคยได้รับโอกาสเข้าร่วมทีมสเปเชียลโอลิมปิกของรัฐมาแล้วด้วยครับ ทำให้ผู้คนที่เห็นผลงานเขาต่างก็พากันชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากต่างก็พากันอุดหนุนผลงานศิลปะของอลอนโซนะครับและยังมีการจัดแสดงผลงานศิลปะของอลอนโซอยู่บ่อยๆครับเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่ดัง